สวัสดีครับผมอยู่กับ overallaquarium นะครับครบเครื่องเรื่องในตู้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็มีปลาใหม่เข้ามานะครับ แต่ว่าถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่ามีพี่ทักเข้ามาถามผมในเพจนะครับว่า ได้ปลามาใหม่จากร้านอื่นนะครับ ไม่ใช่ร้านผมนะครับ แล้วเขาเป็นโรคจุดขาว มีโรคจุดขาวติดมาด้วย แล้วเขาก็เอาลง ตู้หลักไปเลยนะครับ ก็เลยเสี่ยงติดโรคกันทั้งตู้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยจะถ่ายคลิปนี้ให้ดูนะครับว่า ถ้าได้ปลามาใหม่เนี่ยควรจะทำอะไรก่อนหลังนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็เหมือนปกตินะครับ ทั่วไปเลยก็คือทิ้งน้องไว้ ปรับอุณหภูมิในน้ำก่อนนะครับ อย่างน้อย 15 นาทีนะ ถ้าจะให้ดีก็ครึ่งชั่วโมงไปเลยนะครับกำลังดี อันนี้ผมทิ้งไว้พักใหญ่ละน่าจะเกินครึ่งด้วย แล้วก็ น้ำนะครับ ก็ควรจะวัดค่าด้วยค่า pH ค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ วัด ให้ตรงนะครับ แล้วก็ อันนี้ของผมเนี่ยจะใส่ ยาฆ่าเชื้อในน้ำนะครับ แล้วก็ยาเหลือง ด้วยนะครับ เผื่อน้องมีโรคติดมาอะไรอย่างนี้นะครับ คือควรจะเลี้ยงแยกในกล่องอย่างนี้นะครับ สัก อย่างน้อยเนี่ย3-7 วันนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อดูอาการน้องนะครับ เบื้องต้นว่า มีโรคอะไรติดมาหรือเปล่า หรือว่าน้องมีอาการอะไรไหมนะครับ อย่างน้อย 3-7 วัน อันนี้คือน้อยมากแล้วนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน อันนี้เป็น อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เกอร์ทูเดย์แดงนะครับ อันนี้ถามเข้ามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะเข้ามา นี่เข้ามาแล้วนะครับ โอเค ก็ปล่อยน้องลงไปเลยนะครับ ปล่อย ผมจะเทลงไปกับน้ำเก่าเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายน้ำ3 วันแรกเนี่ยผมจะถ่ายน้ำใหม่ทุกวันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราใส่ไปกับน้ำเก่าได้เลย โอเค อันนี้รู้สึกจะ Foxtail ถุงที่2นี่ Foxtail Foxtail แล้วก็ถุงที่3อันนี้เป็น Blue Rainbow นะครับ นี่ ใส่ไปเลย เอ้ยไม่ใช่ Blue Rainbow Blue Neon สำหรับ Blue Rainbow นะครับ ก็ ฮิตมากๆเหมือนกันใกล้หมดแล้ว แล้วผมก็สั่งเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มา <laughs> โอเค นี่นะครับ ก็ผมจะทิ้งน้องไว้อย่างเงี้ยเลี้ยงแยกอย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่ลงตู้หลังนะ อย่างน้อย 3-7 วันนะครับ 3 วันแรกเนี่ยก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำแล้วก็ ใส่ยาด้วยนะครับ ถ้า ให้อย่างนี้เนี่ยควรจะผมจะเปลี่ยนน้ำประมาณ 50% ถึง 80% เลยนะดูว่ายามันระเหยหรือมันอะไรหมดหรือยังฮะสังเกตน้ำมันจะออก ฟ้าๆเขียวๆอย่างนี้นะครับ ก็ ส่วนใส่ยาอะไรนะครับ ก็ไม่บอกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย ก็เป็นยาทั่วไปนะครับ ยาฆ่าเชื้อ ยาเหลืองอะไรพวกนี้แหละครับ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ ตามโดสนะ ตามอย่างเช่นของที่ผมใช้เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า1หยดต่อน้ำ10 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยครับ บางยี่ห้อเขาจะเขียนว่า1หยดต่อตู้24นิ้ว ให้ใส่ปริมาณเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยกังวลว่าปลามันป่วยมาแล้ว จะได้รักษาไปเลยอะไรเงี้ย ถ้ามันโอเวอร์โดสเนี่ยมัน จะ อาการหนักกว่าป่วยนะครับ มันจะทำให้ปลาน็อกได้เลย ทันทีเลยนะครับ คือปลาป่วยเนี่ยเรายังรักษาได้ แต่ถ้าน็อกยาคือน้องก็กลับดาวแน่นอนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ 3-7 วันเนี่ยโอเค แล้วก็ พอวันที่2ก็ถ่ายน้ำ แล้วก็ใส่ยา นะครับ ไปอย่างนี้เรื่อยๆ พอเข้าวันที่4เนี่ยก็จะ พอเข้าวันที่4ก็ผมก็จะไม่อะไรกับน้องแหละ ปล่อยให้น้องดูอาการไปเรื่อยๆว่ามีร่วง ป่า เอ้ย ร่วงกับดาวหรือเปล่า หรือว่ามีมางอกมาแงกอะไรไหมนะครับ คือบางบ้านเนี่ยมีตู้หลักตู้เดียวนะครับ ก็ผมก็แนะนำให้อาจจะใส่ ถังน้ำนะครับ แยกนะครับ ถ้าไม่ได้สั่งปลาไปเยอะนะ ใส่ถังน้ำแยกหรือว่า บางคนนะครับ แล้วก็ใส่โหลประกัดอย่างนี้ก็ได้ นี่ อันนี้ผมรู้สึกมาซื้อมาโหลละ20 บาท นะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องใส่ยาตาม ที่เขาแนะนำนะครับ 10 ลิตร ก็คือแยกน้ำออกมาก่อน 10 ลิตร แล้วก็ผสมแล้วค่อย เอาโหลอย่างนี้ตักก็ได้ หรือว่าเอาขันตักแยกออกมาก็ได้นะครับ แล้วก็ พอปล่อยน้องลงไปอย่างนี้แล้วเนี่ย อย่าเพิ่งรีบเปิดออกนะครับ ถ้าจะเปิดออก ก็ ถ้าจะเปิดออกนะครับ ก็ ควรจะมีมันจะเป็นวาล์วเขียวๆตัวละ3 บาทนะครับ อันนั้นนะ ใส่เข้าไปเพื่อจะได้เบาออกได้นะครับ เบาให้มันแบบ ไม่งั้นเนี่ยถ้าออกมันแรงแรงๆปุ๊บเนี่ยน้องมาเหนื่อยๆครับ แล้วโดนออกแรงๆเนี่ยน้องก็จะยิ่งเหนื่อยนะครับ แล้วก็กลับดาวครับ อันนี้ผมประสบการณ์ตรงนะ คือกลับดาวยกตู้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยแนะนำนะครับว่า ถ้าจะเปิดออกเนี่ย ก็ให้ใช้วาล์วนะครับ หรืออย่างผมเอามาอย่างนี้ผมก็จะปล่อยน้องไว้ก่อนนะครับ ให้น้องแหวกว่ายปกติได้พักก่อนนะครับ สัก ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ แล้วผมจะมาดูอาการถ้าน้องเริ่มมีว่ายไม่ได้เป็นอะไรมากก็จะเดี๋ยวจะเอาออกมาเป่านะครับผม โอเค นะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ซิลเพชรน้อยนะครับ อันนี้ผมแยกทำแยกกันเพราะว่าปลามาจากคนละเจ้านะครับ โอเค มีร่วงด้วย มีน้องกลับดาวด้วยนะ เพราะว่าผมขับรถมาแล้วรู้สึกว่าถุงน้องจะกิ้งไปกิ้งมานะ มีน้องกลับดาวตัว2ตัวนะ โอเคไม่เป็นไร นี่นะครับ ก็เนี่ย อย่างอันเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็แข็งแรงนะ ก็มีร่วงตัว2ตัวนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเหนื่อยไม่น่าป่วย แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ดูอากาศนะครับ
และถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับจะรับน้องปลาหรือไม้น้ำไปเลี้ยงก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ overallaquarium หรือติดต่อได้ทางแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ